ค่ะเอาว่า
บ้านในเหรียญโคกกระโทกค่ะค่ะที่แบบแฉะหลังคารั่วแล้วก็
ใจมาก
ดีใจเออ บั้นปลายชีวิตเขาเนาะ
อืม
เขาทำ
ไปช่วย
ดีใจครับทำความดีให้ให้สังคมครับ
ยินข่าวก็บริจาคเงินนิดๆหน่อย
ดีใจมากๆเลยที่ได้ทำ
ครับวันนี้ท่านวิชาญตาปากแว่นท่านนายอำเภอ นะครับโชคชัยได้มอบหมายให้ยศเชิดกระโทกวรรณกรจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโชคชัยมาติดตามความก้าวหน้า ของการกิจกรรมก่อสร้างบ้านช่วยเหลือครัวเรือนยากจนตามโครงการรวมพลังโชคชัยร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านปางหมู่ที่ สิบเอ็ดตำบลพระพาครับอยู่กับท่านผู้ใหญ่ยุวรีปางกลาง นะครับผู้ใหญ่บ้านปางนะครับ
บ้านในเหรียญโคกกระโทกค่ะค่ะมีผู้ป่วยติดเตียงนะคะค่ะแล้วก็มีฐานะ ยากจนค่ะ แกจะอยู่แต่ในห้องอยู่แค่นี้ค่ะเพราะว่าด้านนอกคือ ไม่สามารถออกไปได้มันเป็นพื้นที่ที่แบบแฉะหลังคารั่วแล้วก็บ้านเนี่ยยังทำกับข้าวควันก็จะมาลุมผู้ป่วยเป็นปีแล้วค่ะ
เลยต้องอยู่ด้วยความลำบาก
ค่ะ
ทีนี้ผู้ใหญ่พอเห็นสภาพแล้วผู้ใหญ่รู้สึกยังไงตอน
ก็รู้สึก อยากจะทำให้เขามี ดีกว่านี้ค่ะก็เหมือนว่าถ้าเราทำข้างนอกให้ให้ดีเนาะเราสามารถจะย้ายผู้ป่วยออกไปข้างนอกได้บ้างไปอยู่
เป็นไงบ้างผู้ใหญ่เข้ามาช่วย
ดีไหมได้บ้านใหม่ดีใจไหม
ดีใจไหม
ดีใจไหมมาทำบ้านให้ใหม่นะเนี่ยได้
ดีใจมาก
ดีใจเออ
เห็นพี่
ก็ รู้สึกถึงความว่าสามัคคีในหมู่บ้านด้วยค่ะคือช่างจิตอาสามาช่วยโดยไม่มีค่าแรงนะคะ เป็นช่างมาเป็นสิบคนนะคะแล้วก็มีสตรีที่ว่าครัวค่ะทำอาหารมาส่งตอนกลางวันก็เป็น แม่ครัวจิตอาสาทั้งนั้นเลยที่มาช่วยนะคะไม่มีไม่มีค่าแรงใด
ๆก็ทาสีเก็บสีช่างนี่ก็ปูกระเบื้องช่าง
เนาะ
ๆแล้วก็อยากทำให้มันดีออกมาดีแบบ ให้ เขาได้อยู่แบบสบาย
ให้
ค่ะบั้นปลายชีวิตเขาเนาะ
ทำยังไงช่าง
ครับ อันนี้ก็เทปแบบขึ้นบนครับ
อ๋อจะเทเสมอไป
ทำทำขึ้นเดียวกันครับ
โอ้การนี้ก็รวมพลัง ทั้งทุนคนทุนเงินก็เกิดจากการบริจาคได้เงินจากกองทุนการกุศลยาโมมานะครับก็ให้มาตั้งต้นเขาไม่ได้ให้มามากนะครับมันเป็นเงินแบบว่าไม่ใช่เงินของทางราชการ ก็ให้มากับกองทุนรวมพลังแก้จนผู้ใหญ่ยุวรีก็เอาข้อมูลของนายเหรียญเนี่ยไปนำเสนอ นะครับก็ได้เงินมาสองหมื่นสองหมื่นห้าพันบาทมาตั้งต้นให้เกิดการมีส่วนร่วมทีนี้พี่น้องผู้นำชาวบ้านเราก็มาบริจาคเงินนะครับมาทุนวัสดุใครมีอะไรก็มาบริจาคบางทีแม่ครัวเขาก็จะทำอาหารกับข้าวมาให้ทุกวัน
อยากปิ้งหินทรายนะครับบริจาคหินบริจาคทราย
ร้านหินทรายร้านหินทรายที่บิงอะค่ะ
ปิ้งบ้านปิง
ปิ้งบ้านปิง
เขาบอกไว้เลยว่าถ้าทำบ้านคนจนให้บอก วันเอามาลงให้แล้วอย่างละรถเมื่อวานขาดอีกเอามาให้อีกรถหนึ่งอะค่ะทราย
จิตอาสามีความรู้สึกยังไง
ดีใจครับดีใจที่ได้ทำให้ส่วนรวมมันมีส่วนดีในชุมชนของเราไง
ครับ
ดีใจมากๆเลยที่ได้ทำในหมู่บ้านนะครับก็ผมว่าร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้นะอยู่ตรงไหนก็ดีครับ
ครับ ครับก็วันนี้เนี่ยมาช่างหลายช่างนะท่านสอบต
ครับ
สุบินกกกระโทกนะครับ
เทกระเบื้อง
เทกระเบื้องด้านในนะครับ
ดีใจครับทำความดีให้ให้สังคมครับ
พ่อทวีเป็นไงบ้างมาบริจาคเงินเท่าไหร่วันนี้
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาท เป็นไงบ้างพ่อทวีพอพ่อทวีนี่อยู่บ้านหนองเยลีช่วยกัน เราก็จะไปเยี่ยมแม่ครัวจิตอาสาสนองอำเภอนะครับวันนี้ท่านพิชาญตาผักแว่นท่านนายอำเภอโชคชัยเนี่ยได้มอบหมายให้มาติดตามความก้าวหน้า ของบ้านของเราที่มีกิจกรรมก่อสร้างซ่อมแซมบ้านช่วยเหลือผู้เดินยากจนใช่ไหมจิตอาสาจอยวันนี้ทำอะไร
ต้มปลาค่ะวันนี้
ต้มปลา
แล้วก็ต้มผักค่ะ
ต้มผัก
กินพริกค่ะ
อันนี้แม่ครัวชื่อ
อันนี้ภรรยาผู้ช่วยประนมนะคะ
ภรรยาท่านประนมเนี่ย
ค่ะ
แฟนก็เป็นอบตด้วยไปเป็นช่างอยู่ที่ทำบ้านอยู่ภรรยาก็มาช่วยทำเป็นแม่ครัวจิตอาสาทั้งครัวใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ค่ะค่ะมาทำครัวที่บ้าน
ครับ
ผู้ช่วยประนม
อ่าอ๋อนี่บ้านผู้ช่วยประนมใช่ไหมครับอ๋อ
นี่
ครับ
อบเอภรรยาอบตสุบินนะคะปลูกที่สวนนะคะ
อ๋อมาจากสวนผัก
นะคะเนี่ย ผักปลูกเอง
ใครมีผักอะไรก็เอามาร่วมกันคนละเล็กละน้อย ดีใจ
ใจค่ะที่ได้รับ
อืม ไปช่วยกันช่วย
ดีใจนะคะ
ดีใจเนาะเออในช่วยกันเอาโอเคนะครับ
ดีใจพอได้ยินข่าวก็บริจาคเงินนิดๆหน่อย
ก็ดีครับที่ผู้นำมีความเข้มแข็งมีช่างจิตอาสา
ค่ะ
อาชีพปั้นนะครับว่าเราทำได้